ซื้อเครื่องมาจากเว็บไซต์เป็นเป็นเครื่องเทสหลอด LED ดีแบ็คไลท์ทีวีว่าเบิ้งมาเบิ้งเข้าแพ็กเครื่องมากะแน่นหนาดีอยู่ได้หรอ มาไข่เบ่งมันเขาจีแพกมาได้แหลนะเนี่ยนี่ก็หาก็ได้มาชิมาแกเบ่งแกเบ่งว่ามันเป็นเอาไดเห็นเขาอนาเฮ็ด กวดสอบทดลองให้เบิงอยู่ในเว็บไซต์คือว่าคักน่าสนใจก็เลยสั่งซื้อมาอันหนึ่งอ๋อทางใน,นก็มีห่อแพ็คทงยางกันกระแทกยังดีด้แหละ <nei> เขียนมาบีลิงเห็นล่างๆมาบีลิงที่แก์จังไหนล่ะนี่ ห้อมันแน่นหนาอย่างดีจังแต่และเนี่ยห่อสองสั้นคักเนี่ย อเอามีดมาปาดเนาะซะแกะคือสีเงาปาดไปถือสายไฟส,สัมผัสสียุ่งไงอะไรเนี่ยเพื่อทิ่แกแล้วเออเป็นแน,น่นอน ่าแกะเบงทางน่้คือมีดอกไฟตกมานำแถมดอกไฟวันนี้แถมเออเอามาให้อย่างละนี่ เรียกว่าขาวมาไว้เทสทดลองบ่ะเออว่ามีสองอันมีสองอันนะอันนี้กระเจีย๊ยบครูมือมันนี่เลยล่ะมีแต่ภาษาอังกฤษเจ้าของผัดโบเก่งภาษาอังกฤษแปลโบเป็นโบโฮโบแจักสีอานเอาไว้ก่อน น,นี่เอามาเหีย่ยงอันนี้อันนี้มันสายมีสายอห่างมาแน,น,น่น่เอาไว้ให้อห่างสายน,นี่ถ้าพออะไรหูกับบอกเนี่ยเด้อค่อยกระส่งใส่ให้กันมาสายเนี่ไว้าให้เย่ยง อันนี้น่าจะมันสายอาไว้เทสย้ำไฟหัวเสียบนี้อ่าเสียบนี้อ่ามันขับคองไม้มันก็นขับอันนี้แหละมันใส่จังได้วะนี่หาก็หาก็สั่งมาซื้อมาทำอิดเลยเนี่ยเเคยใส่จากเถื่อ เบิ่งใส่ใสแทกนี่เบิ่งก่อนมีจำลลอกหูอีกเสียบบกเข่าเอามันบกพอดีกันวันนี้ อ๋อต้องได้หันตัวน,นี้ออกก่อนแมนบาลาร้องเสียบเบิงโอ้แมนได้แท้พอด,ดีจับเออได้หันนี้ออกก่อนละบอลนี่มันเป็นน็อตอย่างนะไว้ซะนี่กาไว้ซะคุง้ง เสียไปก่นอนะมาลองตัวนี้เสียบเบิง้งโอ้พอดีจับเบิ้งปลายมันแบบสายมิเตอร์ธรรมดาเนี่ยเนาะแต่เบิ้งส่งกันเนี่ยนานดีอยู่แคตัจไดีละ่ะ มาจีเปิดลองเบิ้องระบาดนี่เปิดลองเบิ้งมา,า,งงงม,ามันชิคขาคืออันนาเขาโฆษณาอยู่ในเว็บไซต์บ่เบิ้งเขาโฆษณาคือว่าคักๆซะ ็โบมีแสงอ่ะก็แสงลางๆมันเป็นยังไงล่ะนี่เออก็ะหงอยได้แล้วแต่ว่าเห็นในหน่อยมันเป็นยังไงล่ะนี่หงอยอยู่ตัวที่ว่าหงอนหน่อยมเอ,อ้ยลงเปิดปิดเบิงก็คือว่า หุงนิดหน่อยเอาไปเมื่อกี้นี่ก็ไปซอกหาอุปกรณ์ที่จะเอามาแทกแล้วเจ้าของก็ฮู้ละว่าเป็นอย่างมาจังหุ่งนิดหน่อยเมื่อกี้นี่ย้อนว่าแสงอยู่ทางหนามมันหลายเกินไปเจ้าของก็เลยดึงประตูลงออกออดึงประตูลงบานหนึ่งบานหนึ่งแล้ว มันก็เลยมืดลงแล้วก็เห็นแสง LED โซอยูทั้งหน้านี่แจ้งดีละโอ้ตอนทีแรกก็งงคืดว่ามันหงหน่อยสนอกที่แท้มันก็หงหลายอยู่บลาเรื่องละสิมัททล้องแทกมึงเลยตามสูตรพ่นกว่าไว้กลางเครื่องก่อน นี่กับิลองบิดผีบิดมาเบิง่งมันจิขึ้นสิลงจังไหนเออลงสุดกระสูนวนสู0แอมบิดไว้กลางครึ่งก็ได้อยู่แปด0ิบแปดชิต์วนลองผักเบิง่งอ่าเอาไว้อยู่ทีเลขสาม ว้ทีเล็กสามแห้งดันมันจะบบสูงเกินไปลองวัดบังดูโอ้นี่ดอกแปดโอมเฮ้ยแปดโวลต์สันทักลงมันขึ้นแปดโวลต์นี่ยนั่นสิบเจ็ดมิลลิแอมตัวนี้ฮอดแปดโวลต์พอนนอะ รองเบ่งตัวยาวๆนี่เบ่งดูนมีหกดอกนี่ทั้งใดทั้งบวกทั้งเลยทั้งลบแล้วนี่เบ่งก่อนเนาะทั้งลุมนี่เป็นบวกทั้งเทิงเป็นลบวัดเบ่งได้สามสิบบน สิบห้าแอมป์สามชิปโวลต์สิบห้าแอมป์ลองวัดดอกเดียวมองดูดอกเดียวบางมันสีได้จากโวลต์ได้ห้าโวลต์ห้าจุดสามห้าจุดสี่ แต่ว่าแอมมันคือเพิ่มขึ้นเป็น17แอมแต่ว่าวัดรวมเนี่ยเพิ่มเป็น15แอมเฮ้ย15มิลลิแอมวัดดอกเดียวนีเนเ่เป็น17มิลลิแอมเออเป็นได้นี่นเนาะลองแบบนี้เบ้าง เป็นจังใดแบบนี้ซื้อเครื่องมาใหม่ยังบทสางใส่เอามาลองวัดให้กันเบิงนี่แหละเบิงเป็นน้ำกันนี่แหละอ่าอันนี้ได้แห้งดันเจ็ดวน กระแส17 mm. มิลลิแอมลองวัดดอกเดียวบ้างดูบกขึ้นนะสลับสายบ้างดูอ่าขึ้นละ2.8โวลต์18มิลลิแอมวันตานี้ mm. ขามากินกระแสะลายซะเอาลองแบบแพงนะบมองดู แบบเป็นแผงยาวนี่แบบต่อเรียนเลยสามสิมหบห้าโวลต์สิบห้ามิลลิแอมใอ,อ่แต่ว่ามันเขียนวันหนึ่งวัด หกนะวโวน์เดี๋ยละดอกหนึ่งนั่นแมนหนึ่งหวัดหกโวนเจ็ดดอกต่อเรียนกันนี่หกโวลนี่ถึกเท่าไรถึกสามสิบหกบอกลองวัดอันเดียวมึงอันเดียวได้ได้ห้าจุดสองโวน ลงเอาลงมาตาม่ำๆเอากระแสต่ำๆม,มึงดูกระเสริต่ำหงแต่ว่าหงหงบาแหงหงหน่อยหนึ่งลงบิดลงอ่าวว่อนต่ำๆิ่งมันจะเป็นอะไรเออนหงน้อย ได้เข้าให้อย่างมาแน่อะไรนี่เบ่งไม่ก่อนเซียวอนาดอกอันนี้มันดอก LED บน้อาชิมเอามาวัดเบ่งว่ามันจังใดเลยมันหงหรือว่าขาวให้ทดลองวัดเทสเครียงเบ่งบอกรอมองดู รถกระด้างดังดังคนเสียงคนเว้าอีกคือบมหหเราวัดบวถือเบี้ยงบาโอหแหละงหแหละได้สองจุดเก้าโวล์ สองจุดเก้าโวลต์เด็ดๆแส,สดงว,ว่าดอกนั้น็กิดซีเมนดอกประมาณสามโวลต์เนี่ยหลอวะเออเขาเอามาให้มาให้มาเทสเครื่องอันนี้เนาะตอนที่แรกสงสัยว่าเอามาให้จังก็แถมมาให้อย่างสนดอก ลืมลืมมาสีรองแทกแล้ว10บิทอนาวาวลิมขึ้นขึ้นลงเบิงววาแสงมันจะลดขึ้นลงตามวอลลิมบออันนี้เจ้าของก็ส่งใส่เห่กัน ค่ยคอยๆบิดลงถ้าวา่าแสงกันยังคือเก่าได้ล่ะยังหงทอเก่าววนกันยังทอเก่ากระแสกับยังทอเก่าบิดขึ้นมากัยังคือเก่าอ่าลดกระแสมันลงอ่าที่แท้มันเป็นออโต้ววนเนาะเพราะว่าเขาจะบิดขึ้นบิดลงโวนมันกันยังคือเก่าเพราะามันเป็นออโต้ววนมีแต่ว่าเขา พักสวิขึ้นลงเพื่อลดกระแสเพิ่มกระแสของมันก็มีเท่านี้เนาะเอาจบ